เที่ยวงานประจำปี ปิดทองรูปเหมือนหลวงพ่อเอ รูปเหมือนสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี รูปเหมือนหลวงปู่ทวด พระสังกัจจาย พระศิวลี พระประธานพร พระธรรมจักร รอยพระพุทธบาทจำลอง สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พร้อมขอพรท้าวเวสสุวรรณ ณ วัดบ้านเก่า ตำบลตาขัน อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง วันที่ สิบสอง ถึง สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้า วัน ห้า คืน ร่วมปิดทองหลวงปู่เอม พระเกจิศักดิ์สิทธิ์ ปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลอง กราบสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ถวายสังฆทาน ตักบาตรพระประจำวัน เติมน้ำมันตะเกียง ทำบุญลงศพ ไถ่ชีวิตโคกระบือ อธิษฐานผูกโคมประทีปร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างพญานาคองค์ใหญ่ ชมความเก่าแก่ของโบสถ์หลังเก่า อายุ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ปี รวมถึงโบราณสถานอายุหลายร้อยปี ตำนานวัดแห่งแรกของจังหวัดระยอง มหรสพตลอดทั้งคืน เที่ยวงานวัดโบราณ ร้านค้าของกินของอร่อยย้อนยุค ลิเกชื่อดัง หนังกลางแปลง พลาดไม่ได้กับความสนุกรำวงย้อนยุควงสกุลรัตน์ สิบสองถึงสิบสี่ กุมภาและแกลงมหานคร สิบห้าถึงสิบหก กุมภาอย่าพลาด ถ่ายภาพเก็บบรรยากาศกับสถานที่ตกแต่งประดับไฟสวยงาม อลังการ อุโมงค์โคมไฟ สิบสองถึงสิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดบ้านเก่า ตำบลตาขัน อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง ติดต่อจองร้านค้า โทร ศูนย์หก สี่เก้าสี่หนึ่ง เก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง คุณพัฒนา ศูนย์แปด หนึ่งเจ็ดแปดสอง แปดสี่สองหก คุณนุวัฒน์